ก๋วยเตี๋ยวเนื้อริบอายบุฟเฟ่ต์เก้าสิบเก้าบาท
แต่ที่เคยพีคสุดอ่ะห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบมีทั้งเนื้อหมูแล้วก็ไก่นะครับไม่จำกัดเวลากินแค่ไหนตักซ้ำแค่ไหนก็ได้ชามเดียวไม่พอแน่นอน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อครับทุกคนตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่เมืองเอกนะครับเมืองเอกก็อยู่ในมอรังสิตไหม
ใช่
นอกไหมหรือว่าในใกล้
อ่าปริ
ๆปริปริอะไร
ปริมณฑล
ใช่เหรอ ตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ซีบาร์ครับเก้าสิบเก้าบาทเองทุกคนมีทั้งเนื้อหมูแล้วก็ไก่นะครับตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วฮะเดี๋ยวเรารีบไปตักกันดีกว่าครับไป ร้านเขานะฮะเปิด สิบโมงถึงบ่ายสองนะครับก็มีตุ๊กตาให้จับด้วยนะกินครบ หนึ่งพัน บาทให้จับตุ๊กตาได้ไหม
เก้าเก้านี่ต้องมากี่คน
สิบคนอ๋อลืมบอกไปทุกคนเก้าสิบเก้าบาทนี่คือไม่จำกัดเวลากินแค่ไหนตักซ้ำแค่ไหนก็ได้เขาบอกว่ามีเนื้อริบองริบอายมีเนื้อประมาณห้าประเภทซึ่งบอลน่ะก็จะรีวิวเนื้อเป็นหลักอ่ะเพราะพี่ทิงพี่บอลกินไม่ได้ เดี๋ยวพามาดูว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะครับขั้นตอนแรกต้องทำยังไงครับผม
ขั้นตอนแรกซื้อถ้วยก่อนนะครับ
ซื้อถ้วยก่อน
เก้าสิบเก้าบาทครับบุฟเฟ่ต์เก้าสิบเก้าบาท
กินแค่ไหนก็ได้เลยฮะ
ใช่ครับ
เติมกี่รอบก็ได้แล้วถ้าสมมุติทานไม่หมดนะครับ
ครับผม ก็ไม่ได้อยากแบบว่า
ไม่ได้อยากปรับ
อ่าแต่ก็อยากให้ลูกค้าตักแค่พอทาน
อ๋อพอทานผมอยากรู้มากเลยเก้าสิบเก้าบาทปกติพี่เอากำไรที่ไหน
อ่า ก็พอได้ครับมันก็คือให้มันถั่วๆกันเพราะเราเปิดร้านหมูกระทะตอนเย็น
อ๋อตอนเย็นเป็นร้านหมูกระทะนะครับทุกคนขั้นตอนต่อไปนะครับ
อ่า
next station ก็คือเลือกเส้น
เส้น
อ่ามีเส้นอะไรบ้างครับคุณป้า
เส้นหมี่เหลืองเส้นเล็กเส้นหมี่ขาวเส้นใหญ่มาม่าวุ้นเส้น
อืม
โอเคไหม
โอเคครับเอาอะไรดีอะ
มา
กู
คิดก่อนนะ
ม่าไหมเอ้ยหมี่เหลืองไหมลูก
เอาหมี่เหลืองก็ได้ครับผม
อ่าเอาหนึ่งก้อนก่อนนะ
ก้อนเดียวพอครับเดี๋ยวผมกินหลายๆรอบ
อ่า ใช่
อ่าจะได้กินหลายๆเส้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ คือว่าอยากให้ทานน้อยๆทานอ่าบ่อยๆเอามาหยิบมาเอานู่นเอาเส้นนี้อีกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ทานนานๆ อ่า อ๋ออยากให้มาคุยกับคุณป้าแหละใช่ไหม
ค่ะ
ลวกเรื่อยๆก็เหงาอ่ะนะ
อ่าใช่ <laughs> เมื่อก่อนฝรั่งจีนอะไรก็มาหมด
อ๋อส่วนมากคนแบบคนเยอะวันไหนฮะเสาร์อาทิตย์อะครับ
เสาร์อาทิตย์เยอะ
คนเยอะอ๋อขอบคุณครับนี่
จ้ะ ค่ะ
ก็จะไม่เยอะมากปริมาณแบบพอทาน
เชิญ
เราก็ตักพอกินนะบุฟเฟ่
วันนี้เราดูกินผักเยอะกว่าปกตินะอ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวเน้นเนื้อเน้นเนื้อเนื้อเห็นแล้วแจ่มแน่นอนไปจัดไปครับเราเน้นเนื้อแต่เดี๋ยวจะชิมให้ครบทั้งไก่ทั้งหมูด้วยไปอันนี้หมูสันคอสไลด์ข้ามไปก่อนมีหมดเลยดูดิหัวใจหมูหมูตุ๋น ลูกชิ้นหมูอ่ะแผ่นไม่ทันแล้วพี่บอล <laughs> หมูตุ๋นนะครับลูกชิ้นหมู ม้ามวัว ลูกชิ้นเนื้อ สักหน่อย ชึบสองลูกโอเค ผ้าขี้ริ้ว
โอ้มีด้วยเหรอ
มีด้วย
ไม่เคยเจอเลย
เนื้อเอ็นแก้ว ขอบกระด้งไม่รู้คืออะไร แล้วก็เนื้อริบอายซึ่งเหมือนกันเราก็ตักได้เลยสมมติใครที่แบบชอบกินแบบมีเดียมแรหน่อยไม่อยากได้สุกมากก็น่าจะให้พี่เขาลวกให้ได้
ไม่จริงๆเราคีบเนี่ย ไก่ชาม
ราดน้ำเลยเหรอ
ราดน้ำก็สุกแล้ว
ไหวเหรอ
ได้
อ่ะมาเราตักแต่พอทานก่อนนะทุกคนขอชิมก่อนเพิ่งแบบครั้งแรกไงมาซุปต้องซุปเนื้ออยู่แล้วนะครับแต่ดูร้อนมากเลยดูนี่ Next station ก็ปรุง เราก็โรยกระเทียมเล็กน้อย ชึบ ผักชีฝรั่งสักหน่อยชึบน้ำส้ม อืม กะจะชิมน้ำซุปก่อนแต่ตักน้ำส้มไปแล้ว ไม่เป็นไรชามหน้าแล้วกัน
ชามหน้าไป ว่าไม่ใช่ชามเดียวแน่นอน
ใช่หลายกินหลายชามแน่นอน
โอ้ก็เป็นพริกแบบนี้ด้วยนะ
พริกเป็นพริกแบบไอ้นี่ด้วยพริก
พริกขั่ว
คั่วเออ แล้วก็มีมะระอีกแล้วก็เนี่ยตักได้หมดเลยไปเดี๋ยวเราเริ่มกินเลยดีกว่าครับ นี่ว่าเผ็ดไปแน่เลยอะน้ำน้อย <laughs> น้ำน้อยเครื่องปรุงขลุกขลิกเป็นไงฮะน่าจะต้องตักน้ำซุปเพิ่มขอชิมก่อนแล้วกันนะครับทุกคนคนว่าราคามันแบบดีมากๆอะเนอะแล้วคนก็เข้ามาเรื่อยๆนี่เพิ่งแบบสิบโมงยังไม่ครึ่งเลยมั้ง น้ำซุปเนื้อจะติดหวานหน่อยอืมคนเติมน้ำตาลไปด้วยแหละเมื่อกี้เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมานะขอเติมน้ำปลาแป๊บ ไปปรุงมาเพิ่มละชิมใหม่เพิ่มความเค็มหน่อย อืมแจ่มเลยตอนนี้มาครับเดี๋ยวเราขอชิมเนื้อก่อนเลยนะฮะนี่เป็นเนื้อริบอายนะทุกคนตักได้ไม่อั้นนะครับ อืม เนื้อนุ่มเนาะ ดีเลย อืม
อะไร
อุ้ยแรงไปหน่อยกระเด็น <laughs> เกือบถึงไม่พิง เนื้อคือดีนุ่มมันน้อยชามเดียวไม่พอแน่นอนอืมจริงๆอืม
ไม่บอกก็รู้เพราะอะไรวะ
อืม เพราะอะไร
วันนี้ไม่มองกล้องเลยตอนเนี้ย
เออใช่ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลย พูดง่ายๆคือมันแบบรสชาติคุ้มกับราคาเนื้อขนาดแบบขนาดเนี้ยสามารถให้ในราคาที่เก้าสิบเก้าบาทแล้วเติมไม่อั้นได้แล้วคนที่แบบกินเยอะมากๆอ่ะ
ชามหนึ่งไอ้สักห้าสิบบาท
อืม
มาถึงกินสักสามชาม
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
ไม่ต้องคิดถึงความคุ้มหรอกคิดถึงแบบก็คุ้มอ่ะ ไม่มีคำอื่นนอกจากนี้จริงๆใช่
เขาไม่ได้มีแบบแค่เนื้ออย่างเดียวไง เขามีแบบหมูมีไก่
เห็นบอกว่าเนื้อริบอายนี่ใช้วันหนึ่งประมาณสามสิบโล
สามสิบโลเหรอ
อืมเยอะมากเนี่ยเขาเติมเติมเรื่อยๆหมดเขาก็เติมหมดเขาก็เติม คนแบบเยอะมากนะซึ่งโต๊ะเขาก็เยอะนะ
ตอนแรกอะเดินเข้ามาแบบโอ้โหโต๊ะเก้าอี้เยอะเกิน
อืม ถ้าเป็นบอลนะบอลก็จะเส้นผักริบอาย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ สายเนื้อรู้อยู่แล้วนะ แต่ว่าตัวน้ำซุปบอลว่ายังไม่ค่อยเข้มข้นมากขนาดนั้นอืม
อืมร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดสิบโมง
ปิดกี่โมงครับ
ปิดบ่ายสองครับ
อ๋อ
หยุดทุกวันจันทร์ครับ
อ๋อ
อืมเดี๋ยวขอตัวไปจัดการชามนี้ก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันหมูหมูสไลด์ก็น่ากิน
เอ้า บอกเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
กะให้เซอร์ไพรส์ว่าจะกินอะไรต่อ
บอกเลยไม่เป็นไร พอดีเมื่อกี้บอกไปว่าใช้เนื้อวันหนึ่งสามสิบโล
ตอนแรกอะตอนแรกแรกๆครับประมาณนั้นแล้วทีนี้ลูกค้ามาเพิ่มไงครับ
เนี่ย อ่า
ลูกค้าเขาก็เรียกร้องแบบเนื้อเนื้อหมดเหรอเนื้อหมดเหรอ ของร้านเขาก็เลยสั่งเนื้อมาเพิ่ม
เพราะเนื้อเนื้อริบอายนี่คือขายดีอันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้กี่โลครับ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
ห้าสิบเจ็ดสิบ
เคยเห็นเยอะสุดประมาณห้ารอบ
ตักมาห้ารอบชามพูนๆอย่างนี้เลย
ต่อคน คือรอบแรกอะจะมีเส้น
อ่าเกาเหลาละ
รอบสองก็เราเราไม่ได้บังคับไงครับก็บางทีก็ทานเกาเหลาบางทีก็ทานชาบูเลย
ชาบูเออใช่
เออ
<laughs>
เรากินแบบชาบูที่จริงแบบ
เออกินเป็นชาบู
create กันได้หลายอย่างมีแบบเนื้อหมดอะไรอย่างนี้ไหม
มีครับมี
อ่า
เราก็ต้องมี limit เนาะแล้วเจ้าของร้านเขาก็สั่งมาประมาณนี้แต่ที่เคย
อ่า
peak สุดอะเจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโลต่อวัน
อ่า วันประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ
พีคมาก ของจะของส่วนใหญ่เริ่มหมดบ่ายโมงพี่เขาบอกก็รีบๆมาเพราะว่าริบอายก็มีจำนวนจำกัดเนอะ
ใหญ่นิดนึงวุ้นเส้นนิดนึงเส้นหมี่ขาว
ป๋าหาอะไร
เอาเส้นหมี่ขาวผสมเส้นเล็กอย่างละนิด
เอาตะเกียบคุณป๋าไม่ได้เลี้ยวซ้ายป๋าเติมทุบปั๊บเลี้ยวซ้ายเลย
อย่างละนิด ไก่นี่คือมาเป็นน่องเลยนะครับทุกคนดูไก่นี่มีแบบไหนมีเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยไหมไม่มีเนอะมีแต่เป็นอย่างนี้เลยเออมีน่องแล้วก็มีตีนแล้วก็มีเลือดไก่แล้วก็หัวใจกับกึ๋นเออเราแบบเน้นน่องเป็นหลักนะครับเราก็กินอย่างนี้ไปเลยสองน่องนะครับนี่
อ๋อ
ไปครับน้ำซุปเป็นไก่เราก็ต้องกินให้ตรงปกเนอะ มาต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะอันนี้เป็นแบบ ไม่ปรุงเลยใสๆ
อยากชิมน้ำ
อยากชิมน้ำใช่ เขาแบบเน้นแบบน้ำใสไว้ก่อนนะเพื่อที่ให้แบบเบดเบาๆ
อ่าง่ายๆเป็นเพน
light ๆใช่อันนี้บอลสั่งมาสองเส้นเลยคุณป้าบอกว่าเอา mix ก็ได้นะ mix mix ได้คุณป้าน่ารักน่ารักนะ อืมหอมมาก
น้ำซุป
อืมอืม อืมไก่ดีเลยน่องไก่อ่ะอืม
อยากรู้ว่าเปื่อยไหม
อยากรู้ว่าเปื่อยไหมเหรอเนี่ย ต้องก่อนอืมอืมว้าว
โอ้ เออ
อ่าต้องค่อยๆช่วยกันอ่าเนี่ยดูดิตักได้ไม่อั้นเหมือนกันไม่มีอะไรอั้น
อ่า เอาจริงๆนะ วันนี้เป็นคนดูกินแบบกินน้อยอ่ะ
อืม
ถ้าเทียบกับ
คนอื่น
<laughs> เราก็ว่าเยอะเยอะแล้วนะเอาพูนแล้วนะ
เดี๋ยวว่าจะกินเกาเหลาเนื้อริบอายล้วน
<laughs> เรียกว่าชาบู
ชาบูเออกินแบบชาบู ดีดี ครั้งนี้นะครับเป็นหมูบ้างครับทุกคนเป็นเส้นหมี่นะฮะ หมูสไลด์จัดเต็มมากแบบข้างล่างนี่มีเยอะอันนี้เป็นหมูตุ๋นครับแล้วก็มีลูกชิ้นหมูมา หมูสไลด์ก็ดีเหมือนกันมันจะเยอะหน่อย
อืม
อืมหมูตุ๋นไม่ได้นุ่มมากขนาดนั้นแต่ว่า texture ดี
อืม
อืมแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็มีความแบบหมูตุ๋นอ่ะมันจะมีความตุ๋นๆมีแบบ
เครื่องเทศ
เออกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นแบบ
สมุนไพร
ขอบคุณมากที่ช่วยอืมเค็มๆนิดนึงมีรสชาติอยู่แล้ว
นี่เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวคือพี่กินให้กินให้ก็ไม่เกินอ่ะ
กลับกลายเป็นทำไมรู้สึกน้ำซุปหมูอร่อยสุดตอนเนี้ยเดี๋ยวลองไปซ่อมเนื้อใหม่
เกิดอะไรขึ้น
ไปตักเนื้อมาแบบลวกแล้วก็เกาเหลาเลยผักกับเนื้อเท่านั้นนะครับทุกคนจัดไป อืม รู้ละ จะทำให้น้ำซุปอร่อยไม่ยากเลยเอาเนื้อที่ไม่สุกอะ วางตักน้ำซุปราดมันจะได้ความแบบกลมกล่อมของเนื้อมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยหวานเจี๊ยบอืม
อื ม
รู้ละพริกนี่ ที่บ้านล้วนครับ ขนมหวานรวมในบุฟเฟ่ด้วยเก้าสิบเก้าบาท
เมื่อกี้แอบไปดูมาแล้ว
โอ้โหคุ้มมากมีลอดช่องสลิม ต่อด้วยขนมนะครับจบแบบสวยๆ
เขาเรียกว่าเป็นแบบอ่าเฮียจำไม่ได้แล้วคำ
อืมขนมอร่อยนะ อืม อืมน้ำกะทิหอมเนาะ
ก็บอกแล้วทุกคนแม่งตักสองช้อนสองช้อนอะ
อืม
กะทิอบควันเทียน
อืม สำหรับบอลนะครับบอลคิดว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ซีบาร์นะครับเพราะว่ามีทั้งหมูไก่เนื้อให้เลือกและที่สำคัญนะครับเนื้อริบอายนะครับแค่เนื้อริบอายก็คุ้มแล้วแค่นึกเฉยๆนึกออกไหมเน้นปริมาณเน้นความคุ้มมากกว่าย้ำอีกทีนะครับร้านนะครับเปิด สิบโมงถึงบ่ายสองหยุดทุกวันจันทร์นะครับอยู่ตรงเมืองเอกซอยรังสิตนะครับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยนะใครมีร้านบุฟเฟ่ต์เด็ดๆนะครับแชร์กันมาได้เดี๋ยวเราจะตามไปกินครับบ๊ายบาย
ดูดิรถเข้าไม่รถเข้าไม่หยุดเลย
เออ